สวัสดีครับ Banana Movie ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวของเซนต์เซย่า next dimension ซีซั่นที่ 2 EP ที่ 3 กันต่อเลยนะครับ ในที่สุดนะครับสามเพื่อนรักนั้นก็ได้มาเผชิญหน้ากันอีกครั้ง เหตุการณ์ที่ยากเกินจะควบคุม และความเปลี่ยนแปลงของสงครามนั้น จะส่งผลต่ออดีตอย่างไร และอนาคตที่รอพวกซาโอริอยู่นั้นจะเป็นอย่างไร เรามาร่วมรับชมกันใน EP ที่ 3 กันได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นตอนนี้กันด้วยเหตุการณ์ในยุคปัจจุบันนะครับ ภายในแซงโทรีที่กำลังสั่นไหวอยู่ ตอนนี้มาลีนนั้นได้ตรงไปช่วยไชน่าที่นอนหมดสติอยู่ในซากปราสาทร้าง อยู่ตรงกลางซากปราสาทของราศีที่ 13 ที่ปรากฏขึ้นมาตรงกลางของแซงโทรีนั่นเอง ไชน่านั้นได้ฟื้นคืนสติขึ้นมา ทั้งสองนั้นได้พากันวิ่งไปหาเซย่าเพราะว่าตอนนี้แซงโทรีนั้นกำลังเกิดเหตุการณ์ผิดปกติร้ายแรง สาวๆทั้งสองนะครับ ต่างพากันวิ่งไปหาเซย่า มาลีนนั้นบอกว่า เธอเองก็เป็นห่วงเซย่าเช่นกัน เพราะว่าแซงโทรีนั้นเกิดเหตุการณ์ผิดปกติแบบแปลกๆขึ้น ในตอนนี้เอง เธอเองนั้นไม่สามารถจะอธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้เลย แต่เมื่อไปถึงนะครับก็พบว่าเซย่านั้นกำลังปลอดภัยดีอยู่ แต่จู่ๆกลับมีคอสโมแห่งความมืดนั้นเข้าปกคลุมร่างของเซย่าเอาไว้ และผลของคอสโมนี้ส่งผลให้พวกไชน่าและมาลินนั้น เห็นวิญญาณดาบของฮาเดสได้อย่างชัดเจนนะครับ กลับมาดูเรื่องราวของเทมะในอดีตกันอีกครั้งนะครับ ซึ่งตอนนี้เทมะนั้นได้นั่งเฝ้าชาชาเอาไว้ ชาชาซึ่งกำลังนอนหลับไหลอยู่ จู่ๆร่างกายของอาโลนนั้นก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าของเพื่อนรักทั้งสอง เทมะเห็นอาโลนก็แสดงท่าทางดีใจนะครับ แต่อาโลนกลับบอกว่า ตัวเขาเองนั้นที่มายังที่แห่งนี้ เพราะว่าต้องการจะมาพาตัวชาชานั้นไปยังปราสาทของเจ้านรก อาโลนยังประกาศตัวว่าตัวเขาเองนั้นคือเจ้านรกฮาเดสคู่แค้นกับอาเทนา ถ้าใครจะมาขวางก็คงต้องทิ้งชีวิตเอาไว้ที่นี่ เทมะซึ่งกำลังอยู่ในช่วงงุนงงและสับสนนะครับ จู่ๆในขณะที่ชุลมุนก็โดนดาบของเจ้านรกนั้นเสียบเข้าที่ตัวของเทมะเขาอย่างจังนะครับ และอาโลนนั้นก็เกิดได้สติขึ้นมา และไม่รู้ด้วยว่าตัวเองนั้นทำอะไรลงไป ที่ตัวเองนั้นเดินทางมาที่นี่ ก็เพื่ออยากจะบอกลาเพื่อนรักทั้งสอง แต่แอดมินคิดว่าการมาที่นี่นะครับ น่าจะเป็นจุดประสงค์ของเจ้านรกมากกว่า เพื่อจะมาจัดการให้มันรู้แล้วรู้รอดไป กรรมในอดีตนั้นผูกติดอยู่กับวิญญาณของเจ้านรก อาโลนั้นได้เล่าเพิ่มเติมนะครับว่าตั้งแต่ตัวเขาเองนั้นถูกจับมาที่ปราสาทของเจ้านรก ความทรงจำนั้นก็ขาดขาดหายหายและบางช่วงความทรงจำก็หายไปเลยนะครับสิ่งที่เขาต้องการก็คือการบอกลาเพื่อนๆทั้งสองของเขาแต่กลับกลายเป็นว่าตัวเขากลับทำร้ายเทมมะซะเอง เรื่องราวของเพื่อนรักทั้งสามจะหยุดไว้ตรงนี้ก่อนสักนิดหนึ่งนะครับเรามาดูทางด้านของพวกอิคิที่อยู่ยังปราสาทราศีที่13นะครับในตอนนั้นเอง รูปร่างของโอฟิอุสนั้นก็ได้เปลี่ยนไปณปราสาทราศีที่13ก็ได้ปรากฏนาฬิกาทรายนั้นอยู่เหนือหัวของพวกเหล่าเซนต์ทั้งหลายนะครับและนี่เป็นสัญญาณเตือนจากโคโนสนะครับว่าเวลาการย้อนอดีตของพวกเขานั้นใกล้จะจบสิ้นลงแล้วในตอนนั้นเองโอฟิอุสซึ่งได้สติขึ้นมาก็ลุกยืนขึ้นมาอยู่ต่อหน้าพวกอิคิและพูดว่า ไม่ว่ายังไง อาเทนาก็ต้องตายอยู่ดี พวกอิคิที่ได้ยินดังนั้นก็ยังคิดว่าวิญญาณอันชั่วร้ายของอาเซลพิอุสนั้นยังอยู่อีกเหรอแต่โอฟิอุสกลับพูดว่า พวกเจ้า จงมองดูรอบๆสิ ทุกอย่างนั้นกำลังจะถูกทำลายไม่เพียงแต่โลกนี้ทั้งจักรวาลนี้ด้วยทั้งหมดจะถูกทำลายหายไป เอาล่ะ ท่านจงตื่นได้แล้วอาเทนาจงกลับสู่รูปร่างที่แท้จริงของท่านเดี๋ยวนี้ และเมื่อสิ้นเสียงของโอฟิอุสนะครับอาเทนานั้นก็ได้ฟื้นคืนสติขึ้นมาและกลับสู่รูปร่างดั้งเดิมของอาเทนานะครับ โอดิซิอุสได้บอกกับอาเทนาว่าท่านเต็มโตที่จะตายแล้วหรือยัง โดยมีดสั้นเล่มนี้แหละมีดสั้นที่สามารถฆ่าเทพเจ้าได้ อาเทนาเอ๋ยการที่ท่านนั้นเดินทางมายังอดีตทำให้กาลเวลานั้นปั่นป่วนเวลานั้นพังพินาศทั้งดวงดาวและโลกนี้จะหายไปจนหมดสิ้นแต่ทุกอย่างจะจบลงเพียงแต่ท่านนั้นหายไปยังมิติแห่งนี้ทุกอย่างจะกลับไปสู่ปกติ ซาอุรินั้นได้พูดกับโอดิฟิอุสว่า เธอนั้นรู้ดีอยู่แล้วโอดิฟิอุสพร้อมกับจับมีดสั้นของโอดิฟิอุสนั้น และเธอได้พูดต่ออีกด้วยว่าการที่เธอทำแบบนี้มิติเวลานั้นจะพังทลายลง แต่เพื่อช่วยชีวิตของเซย่านั้นเธอจำเป็นต้องทำแบบนี้เซย่าไม่ใช่เพียงแต่โล่ที่ปกป้องเธอแต่เป็นนักรบแห่งความหวังแต่โอดิซิอุสนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับเพียงแต่บอกว่าอันนั้นมันเป็นหน้าที่ของเหล่าเซนต์อยู่แล้ว อาเทนานั้นได้กล่าวคำขอโทษกับโอดิฟิอุสและได้บอกว่าเป็นเพราะเธอเองเธอได้มอบหน้าที่อันลำบากใจให้กับโอดิฟิอุสแต่ทุกอย่างนั้นกำลังจะจบลงที่ตรงนี้ด้วยการเสียสละชีวิตของเธอเมื่อพูดจบนะครับอาเทนาก็ได้นำมีดสั้นนั้นแทงเข้าไปที่คอตัวเองอีกครั้งหนึ่งแล้วการตัดสินใจของซาโอรินะครับซึ่งเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วถึงแม้ว่าโอดิซิอุสจะอยากให้ซาโอรินั้นหายไปจากยุคนี้ แต่การที่บีบบังคับให้อาเทนานั้นต้องฆ่าตัวตายก็ยังผิดหลักการของเซนต์อยู่ดีนะครับ ไม่เพียงแต่โอดิซิอุสที่ตกใจนะครับเหล่าพวกอิคิและเซนที่มาจากอนาคตก็ตกใจกันยกใหญ่นะครับเพราะไม่คิดว่าซาโอรินั้นจะตัดสินใจอย่างเฉียบพลัน ทิ้งเหตุการณ์ความวุ่นวายในอดีตไว้สักนิดนะครับ ตอนนี้ตัดมายังวิหารจันทราคาลิสโตนั้นได้บอกกับเทพีอาร์เทมิสว่า ท่านอาเทนายังไม่กลับมาเลยเหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีแล้ว เวลาที่โคนอสนั้นอนุญาตกำลังจะหมดลงแต่เทพีอาร์เทมิสก็ได้พูดขึ้นว่าไม่ต้องกังวลหรอกคาลิสโต น้องสาวฉันไม่ได้โง่ขนาดนั้นไม่ได้โง่ขนาดจะทำลายสวรรค์และโลกให้พังพินาศ และเทพีแห่งดวงจันทร์ผู้นี้ก็ยังได้กล่าวต่อว่า อาเทนานั้นได้รู้ชะตากรรมของตัวเองดีนับตั้งแต่วินาทีที่ย้อนเวลาไปในอดีตแล้ว ตัวอาเทนานั้นต้องรู้จักเรียนรู้เพราะเธอนั้นไปคลุกคลีอยู่กับพวกมนุษย์มากไปจนหลงลืมไปว่าตัวเองนั้นเป็นเทพเจ้าผู้สูงส่ง ถึงแม้ว่าคำพูดบอกว่าจะไม่เป็นไรนะครับแต่สีหน้าของอาร์เทมิสนั้นก็แสดงความกังวลออกมาอย่างชัดเจน หลังจากพูดคุยกับเทพีอาร์เทมิสแล้วคาลิสโตเองก็มีความเคลื่อนไหวเหมือนกันนะครับเธอนั้นเองได้ถามหาโทมะที่ถูกส่งไปกำจัดเซย่าว่างานสำเร็จแล้วหรือยัง ตัดมาดูที่ทางเซย่ากันหน่อยนะครับซึ่งตอนนี้ณยุคปัจจุบัน พวกมารีนนั้นพบว่าดาบของเจ้านรกนั้นได้ปรากฏรูปร่างให้เห็นอย่างชัดเจนแต่สิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าก็คือดาบของเจ้านรกนั้นค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าไปทะลุหัวใจของเซย่า พวกมารีนและไชน่าเห็นดังนั้นทั้งสองก็ช่วยกันดึงดาบออกทันทีนะครับและในตอนนั้นเองคอสโมสีดำมืดก็ปัดให้ทั้งสองนั้นกระเด็นออกมาในขณะที่กำลังสับสนและไม่รู้จะแก้ไขสถานการณ์ตรงหน้าอย่างไรนะครับจู่ๆโทมะนั้นก็ปรากฏตัวขึ้นมาแต่ไม่ได้มาฆ่าเซย่านะครับการปรากฏตัวขึ้นมาครั้งนี้ก็เพื่อมาช่วยสองสาวดึงดาบออกจากร่างของเซย่าถึงแม้มารีนนั้นจะงงกับการปรากฏตัวของโทมะนะครับแต่ตอนนี้สถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้านั้นสำคัญที่สุดทั้งสามนั้นพยายามช่วยกันดึงดาบออกจากร่างของเซย่า แต่เหตุการณ์ที่อยู่ตรงหน้านั้นก็กลับยิ่งแย่ลงนะครับการร่วมแรงกันของทั้งสามนั้นกลับไม่เป็นผลเลยคอสโมของเจ้านรกนั้นได้เปล่งประกายเจิดจ้าและดีดร่างของทั้งสามนั้นกระเด็นออกไปนะครับและในตอนนั้นเองนะครับก็กลับมีประกายคอสโมปริศนาค่อยๆปรากฏขึ้นจากร่างของเซย่าพวกเขาทั้งสามนั้นสัมผัสได้ว่าคอสโมที่ปรากฏมาจากร่างใกล้ตายของเซย่านั้นก็คือคอสโมจากพวงมาลัยดอกไม้ที่อยู่ที่ข้อมือของเซย่านั่นเองและมันกำลังต่อต้านพลังแห่งความมืดของเจ้านรก พลังที่มาช่วยชีวิตของเซย่าครั้งนี้ ก็คือพลังของอาเทนานั่นเองนะครับ ที่เดินทางข้ามมาตั้งแต่ครั้งอดีต เพื่อช่วยชีวิตของเซย่าเอาไว้ เวลาแห่งจุดจบนั้นใกล้เข้ามาเต็มที เพราะว่าร่างกายของเซย่านั้น จู่ๆก็เกิดคอสโมนั้นมาต่อต้านกันเองภายในร่างกาย และดาบของเจ้านรกก็กำลังจะทะยานทะลุหัวใจของเซย่าให้จงได้ เซย่าของเรานะครับจะฟื้นคืนชีพ และรอดตายจากเหตุการณ์ตรงนี้ได้อย่างไร ยังไงนะครับก็คงต้องมาติดตามกันต่อในคลิปหน้า ซึ่งไม่ต้องรอนานนะครับ อย่างที่บอกแอดมินทำให้แบบต่อเนื่องกันเลยนะครับ เราไปดูต่อกันใน EP ที่ 4 กันได้เลยครับ และก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ ยังไงแอดมินก็จะทำคลิปกันแบบรัวๆกันนะครับ ถึงจะช้าหน่อยในช่วงนี้ แต่ก็ออกกันมาแบบเยอะๆเลย จะได้ดูกันทีเดียวสะใจไปเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อนนะครับ และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณครับ